จ้า มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดปลาแดกหมกอีกจ้านี่ เอาปลาหลาดเฮ็ดจ้านี่ แซ่บดีเด้อจ้านี่ เป็นปลาซี ลุงอีสานบ้านโนนลาวไปใส่เบ็ดมาก็ได้หลายอยู่จ้ะ ประมาณ 2 โลนี่ล่ะจ้ะ ก็สิคั่วข้าวคั่ว ข้าวเจ้านี่ล่ะจ้ะ ข้าวสารใส่ ก็สิหมักไว้จัก 7 มื้อจ้ะ จั่งเอาออกมาทอดมาปิ้งจ้ะ บัดนี้ก็สิไปคั่วข้าวคั่วก่อนจ้ะนี่ คั่วไฟอ่อนๆ จ้ะนี่ เอาข้าวสารคั่ว จั่งเอามาใส่เกลือ เพราะว่าลุงอีสานบ้านโนนลาวแวะไว้แล้ว ข้าวเจ้าเด้อจ้ะ คั่วไฟอ่อนๆ จ้ะ คั่วไปเรื่อยๆ จ้ะ ปลาหลาดเฮ็ดปลาร้าหมกนี่มันสิแซ่บจ้ะ ต้มก็แซ่บคือกัน แต่ว่าเฮ็ดปลาร้าหมกนี่มันสิแซ่บ เราไปใส่เบ็ดมาจ้ะ ไปใส่อยู่ซี น้ำซีก็สิก่อนละพี่น้องเอ้ย ปีนี้แล้งคักจ้ะ เข้าเดือน 9 แล้วน้ำซียังขอดอยู่ก้นอยู่จ้ะ นี่ก็เริ่มเหลืองขึ้นแล้วจ้ะ ใกล้สิสุกแล้ว คั่วจั่งซี้ละจ้ะ คั่วไฟอ่อนๆ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วก็ต้องคั่วให้มันแดงจักหน่อยจ้ะ อย่าให้มันขาว มันสิเฮ็ดให้ปลาแดกบ่งามจ้ะ จ้ะ ก็สุกแล้ว ปล่อยไว้มันเย็นก่อนจ้ะ จ้ะ นี่ก็สิมาปั่นข้าวคั่วก่อนจ้ะนี่ พักไว้มันเย็นแล้วก็สิเอามาปั่นก่อนจ้ะนี่ ก็บ่ต้องปั่นให้มันแหลกปานใดดอกจ้ะ จ้ะ สมัยนี้ก็เป็นสมัยใหม่ เฮาสิปั่นเอาจ้ะ เฮาบ่ได้ตำคือสมัยโบราณจ้ะ นี่ก็สิใส่เกลือเด้อจ้ะนี่ ใส่เกลือก่อน ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีแต่ปลาหลาดกับปลากระต๊อบจ้ะ เฮ็ดปลาแดกแบบหมกจ้ะนี่ ใส่ให้เกลือมันเข้าก่อนจ้ะ ใส่ผงนัวจักช้อนหนึ่งจ้ะนี่ ให้มันนัว ลางคนเขาก็กินจ้ะ ลางคนเขาก็บ่กิน เขาว่ามันคืองูจ้ะ แต่ว่าปลาตัวนี้มันแซ่บจ้ะ อันนี้ก็สิใส่ข้าวคั่วก่อนจ้ะ นี่ หนึ่งทัพพีแล้วจ้ะ ใส่แล้วก็สิหมักไว้ก่อน พุ้นละ หลายๆ มื้อแหละจั่งสิได้เอาออกมากิน อาทิตย์หนึ่ง ใส่สามทัพพี ทัพพีต้องลองนี่ละ ใส่ประมาณนี้แหละจ้ะ วันนี้ก็สิใส่กระปุกไว้จ้ะ โอ้ ปลานี่ก็มีแต่ยังแหลมเต็มหลังเต็มหยังอะโลด จับมาง่ายบ่ได้เด้อจ้านี่ ปักมือ ก็สิใส่กระปุกไว้ โอ้ ปลานี่ก็ยาวเว้ย ยาวกว่ากระปุกจ้ะ ใส่หมดบ่น้อพี่น้องเอ้ย คมๆ ให้มันสีแน่นๆ จักหน่อยจ้ะ จ้ะ ให้พี่น้องรอเบิ่งตอนมันสิเอาปิ้งพุ้นละ จั่งสิให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งอีกจ้ะ เป็นขั้นตอนของมันจ้ะ อาทิตย์หนึ่งก็สิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิหมก สิทอดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เฮ็ดปลาร้า ลุงอีสานบ้านโนนลาวไปใส่เบ็ดมาก็เลยว่า อยากเฮ็ดเบิ่งปลาแดกปลาร้านี่ล่ะจ้ะ นี่ก็สิปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ